กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อป่วยเป็นลำไส้อุดตันและได้รับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างถูกวิธีแล้ว คราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ป่วยแล้วล่ะค่ะที่จะต้องดูแลตัวเอง และทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้นค่ะ ส่วนหลักในการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยหลังการผ่าตัดจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปฟังจากคุณหมอกันเลยค่ะ อยากจะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดภาวะอย่างที่เราเห็นในภาพไปเมื่อสักครู่นี้น่ากลัวนะ คือตอนแรกฟังดูเหมือนแค่ท้องผูกธรรมดา
นะ
หรือว่าเป็นแผลหรืออะไร แต่จริงๆแล้วมันส่งผลกระทบที่ค่อนข้างใหญ่กับร่างกายเหมือนกัน ก็ต้องให้คุณหมอช่วยบอกวิธีการป้องกัน เพื่อจะไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ดีกว่าค่ะ
การป้องกันเนี่ยนะครับก็อย่างที่ส่วนใหญ่แล้วไม่สามารถจะป้องกันได้เพราะสาเหตุหนึ่งจากพังผืดจากการผ่าตัดใช่ไหมครับถ้าเราจำเป็นต้องไปผ่าตัดอะไรสักอย่างหนึ่งในช่องท้องเนี่ยโอกาสเกิดลำไส้อุดตันมันก็มีนะครับ
ก็มี ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงคลอดลูก
ค่ะ
นะครับคลอดลูกเนี่ยเราก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับว่า ไอ้ลำไส้เนี่ยมันลงไปกองติดกับมดลูกทำให้เกิดมีพังผืดมารัดและเกิดลำไส้อุดตัน
อืม ค่ะ
นะครับหรือตำแหน่งที่มีแผลผ่าตัดเนี่ยตำแหน่งที่ลำไส้มันจะมีพังผืดมาติดลำไส้ไปติดผนังหน้าท้องก็เกิดลำไส้อุดตันได้นะครับนั้นการป้องกันเนี่ยถ้าหลังผ่าตัดไปแล้ว
ค่ะ
อย่านอนเฉยๆนะครับไม่ใช่
อื ม
นอนรอให้หายนะครับอันนั้นไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พยายามลุกพยายามเดินพยายามออกกำลังกายเท่าที่ทำได้ให้เร็วที่สุดนะครับอย่าไปนอนเป็นคนเจ็บอยู่เป็นเดือนยิ่งนอนนานเท่าไหร่ลำไส้มันก็จะอยู่กับที่นะครับมันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวมันก็โอกาสเกิดพังผืดมารัดมันก็จะสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับ หรือแม้แต่ในคนผู้ สูงอายุนะครับที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยนะครับลำไส้มันบิดเนี่ยจากการที่นอนนานๆนะนอนอยู่บนืเตียงไม่สามารถจะลุกไปไหนเลยอยู่ดีลำไส้มันก็เกิดการบิด
อ ม ค่ะ
นะครับ หรือเกิดการขาดเลือดขึ้นมาได้เองนะครับจากการที่มันมีอะไรมารัดมัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่ก็พอจะป้องกันได้
ค่ะ
นะครับสาเหตุของมะเร็งเราจะป้องกันมะเร็งได้ไหม ยากนะครับเพราะว่า1สาเหตุเรายังไม่ทราบมาจากอะไรนะครับ
อืม ค่ะ
มะเร็งก็คือว่าถ้ามะเร็งลำไส้การที่หรือโดยทั่วไปการป้องกันมะเร็งก็คือว่าการออกกำลังกายให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับถ้าเราไม่มียีนของมะเร็ง ตัวกระตุ้นของการเกิดมะเร็งเนี่ยเช่นมะเร็งของปอดก็เป็นบุหรี่นะครับมะเร็งของกระเพาะอาหารหลอดอาหารก็เป็นน้ำชาเป็นพวกสุรากับบุหรี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือในมะเร็งของกระเพาะอาหารก็พวกของหมักดองของพวกเนื้อย่างเนื้อปิ้งทั้งหลายนะครับลำไส้ใหญ่ก็สาเหตุอันหนึ่งที่เป็นปัจจัยเสี่ยงก็คือการทานเนื้อสัตว์โดยเฉพาะที่มีเนื้อสัตว์
อืม
มากๆนะครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้เนื้อสัตว์พวกนี้เนี่ยลงไปกองอยู่ในลำไส้ใหญ่นะครับแล้วก็มันก็จะถูกแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เข้าไปย่อยมันทำให้เกิดสารก่อมะเร็งเกิดขึ้น
อื
แล้วถ้าเราเป็นโรคท้องผูกสารก่อมะเร็งเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะค้างในตัวเรานานขึ้น
ม ค่ะ
มันก็จะโอกาสที่จะเกิดเป็นมะเร็งลำไส้ก็มากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องทำให้ร่างกายเราแข็งแรงพยายามขับ ทานอาหารให้เป็นเวลาขับถ่ายให้เป็นเวลานะครับอะไรก็ตามที่มันมีสารก่อมะเร็งมันก็จะไม่ค้างอยู่ในร่างกายเรานานเกินไป
อืม
การทานผักผลไม้เยอะๆนะครับมันก็จะช่วยทำให้เรามีสาร antioxidant นะครับในการป้องกันมะเร็งนะครับก็มากขึ้นวิตามินซีนะครับก็ช่วยเราได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสำหรับคนที่เร่งรีบล่ะคะที่คุณหมอพูดไปแล้วในตอนต้น
เร่งรีบเนี่ยท้องผูกนี่เป็นสาเหตุสำคัญมากเลยนะครับสำคัญก็คือต้องพยายามตื่นให้เช้านะครับถ้าไม่นั่นจริงๆก็คือต้องพยายามทานอาหารเช้า
ท้องผูกเนี่ยค่ะ จริงๆถ่ายตอนเช้าคือดีที่สุดเลยใช่ไหมคุณหมอ
ตอนเช้าเป็นช่วงที่ลำไส้ใหญ่จะทำงานมากที่สุด
ค่ะ
นะครับตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยลำไส้ใหญ่จะมีการบีบตัว
อืม
นะครับจะเป็นช่วงที่มันจะพยายามบีบตัวของมันเองอยู่แล้วเพื่อที่ให้อุจจาระมันลงมาทำให้เราเกิดอาการ อยากที่จะถ่าย นะครับเพราะฉะนั้นพอเรามีการกระตุ้นโดยการทานอาหารเช้าทำให้กระเพาะมันขยายมันก็จะมี เส้นประสาทจากกระเพาะเนี่ยมันกระตุ้นลำไส้ใหญ่ให้บีบตัวมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ในภาวะปกติก็คือว่า หลังจากทานอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงเดินออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ ลำไส้ใหญ่บีบตัวมากขึ้นอุจจาระก็ลงมาก็ทำให้เรารู้สึกปวดถ่ายแล้วเราก็อย่าปฏิเสธความเรียกร้องของธรรมชาตินะครับเพราะถ้าเราปฏิเสธพับเนี่ยมันจะอยู่กับเราแค่2นาที
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับแล้วความรู้สึกปวดจะหายไปเลย
ม ค่ะ
นะครับถ้าเราปฏิเสธแล้วเราไม่เข้าห้องน้ำในที่สุดมันก็จะอุจจาระก็จะแข็งขึ้นแข็งขึ้นในที่สุดก็กลายเป็นขี้แพะ เป็นก้อนเล็กๆเป็นก้อนเม็ดกระสุนนะเขาเรียกเม็ดกระสุนถ่ายเม็ดกระสุนเป็นเหมือนขี้แพะเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆนะครับออกมาทีเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆนะครับก้อนเล็กๆเพราะว่านั่นเป็นคือภาวะโรคท้องผูก
ค่ะ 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 ค่ะ
นะอันนั้นก็โรคท้องผูกอาจจะไม่ใช่สาเหตุของมะเร็งโดยตรงแต่ว่ามัน ในทางอ้อมมันทำให้สารก่อมะเร็งอยู่กับร่างกายเรามากขึ้น
อืมมันก่อให้เกิดได้นะคะ
มันก็มีโอกาสเกิดมะเร็งมากขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสำคัญมากๆเลยนะคะในส่วนนี้ที่สามารถป้องกันได้
ใช่ นะครับ อารมณ์ก็มีส่วนนะครับ
อ๋อเหรอคะ
นะความเครียดนะครับความเครียดเนี่ยทำมีผลต่อร่างกายนะครับนอกจากการทำงานของร่างกายส่วนทุกของลำไส้ของอะไรเนี่ยทำให้ลำไส้ทำงานน้อยลงนะครับภูมิต้านทาน ในร่างกายเราก็ลดลงด้วยนะครับเขาบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งนี่ยิ่งเครียดมากตายเร็ว
อืม ค่ะ อืม
นะครับ นะฮะก็ถ้าเกิด คนที่มีอารมณ์ดีๆนะครับมีสมาธินั่งทำวิปัสสนา พวกนี้ก็สามารถจะอาจจะอยู่ได้นานขึ้น
อื
นะครับเพราะร่างกายเรามีภูมิต้านทานที่ยังดีอยู่ต่อสู้กับมะเร็งได้
ม ค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณหมอคะในช่วงท้ายอยากให้คุณหมอฝากนิดนึงค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะมีอะไรที่อยากจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของภาวะลำไส้อุดตันอีกไหมคะ
ครับ ลำไส้อุดตันเนี่ยนะครับก็เป็นภาวะซึ่งเราไม่ได้เกิดบ่อยนะครับถ้าเราไม่เคยผ่าตัดไปโอกาสเกิดลำไส้อุดตันเนี่ยมันก็ไม่ได้มากนะครับแต่ว่าพอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิน
ค่ะ
40 ปีไปแล้วเนี่ยนะครับก็แนะนำให้มีการตรวจร่างกายประจำปีนะครับโดยเฉพาะยิ่งการส่องกล้องหรือว่าการเป็น เอ็กซเรย์ลำไส้นะครับทั้งกระเพาะอาหารกับลำไส้ใหญ่เพราะในปัจจุบันเนี่ยลำไส้ใหญ่มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าการทานอาหารของเราเนี่ยเหมือนกับโลกตะวันตกมากขึ้นนะครับมะเร็งกระเพาะอาหารที่เคยมีมากก็จะลดลงนะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่กลับเป็นมากขึ้นนะครับนั้นก็ต้องการรับทานอาหาร ที่ถูกต้องนะครับ การเข้าห้องน้ำอย่าให้มีภาวะท้องผูกก็จะอาจจะช่วยเราได้นะครับในการป้องกันมะเร็งทั่วๆไปนะครับการออกกำลังกายการที่มีภาวะจิตใจที่สบายนะครับอย่ามีเครียดมาก
ค่ะ
นะครับการทานอาหารให้ถูกส่วน ก็จะมีโดยเฉพาะผักผลไม้ก็จะช่วยทำให้เรามีสารต่อต้านมะเร็งได้ มีเรียกว่ามีอนุมูลอิสระมากขึ้นนะครับป้องกันพวกนี้ได้นะครับ
ค่ะซึ่งทั้งหมดนั้นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะลำไส้อุดตันได้นะคะเราก็ต้องป้องกันไว้ให้ดีๆค่ะ
พอจะป้องกันได้นะครับแต่ถ้าแบบในแง่ของเนื้องอกเนี่ยเราก็คงจะป้องกันยากนะครับ
ยาก ค่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะได้รับความรู้มากมายจากคุณหมอสุริยะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ถึงแม้ว่าผู้ที่เป็นลำไส้อุดตันจะมีอาการค่อนข้างรุนแรงจะมากจะน้อยบ้างก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคนะคะแต่ถ้าผู้ป่วยมาพบแพทย์และได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็จะช่วยลดอัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงลงได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะที่เราต้องหมั่นสังเกตตัวเองนะคะว่ามีอะไรผิดปกติกับร่างกายของเราหรือเปล่าถ้าหากไม่ทราบไม่แน่ใจแล้วก็อย่าลืมนะคะรีบมาปรึกษาคุณหมอเพื่อที่อาการนั้นจะได้บรรเทาลงแล้วก็รักษาได้ทันท่วงทีมากยิ่งขึ้นนะคะหลายคนถ้าหากว่าชมรายการของเราวันนี้ไม่ทันนะคะก็ชมออนไลน์ได้นะคะที่ www.ramachannel.tv และกลับมาพบกันใหม่กับเรียนรู้สู้โรคได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลาดีๆแบบนี้นะคะวันนี้ออมต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ